ค่ะในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาเช่นเดียวกันค่ะ ประชาชนชาวยะลานะคะ ได้มีการแห่คิวต่อคิวนะคะ แห่ซื้อไข่นั่นเองค่ะ กับพาณิชย์ลดราคาช่วยชาวยะลากันอย่างคึกคักค่ะ วันนี้นะคะทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ร่วมกับจังหวัดยะลาค่ะ จัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคที่จำเป็น งานพาณิชย์ลดราคาช่วยชาวยะลา ตามโครงการธงฟ้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพประชาชนขึ้นนะคะ ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากค่ะ มายืนเข้าคิวรอตรวจคัดกรอง ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปซื้อสินค้าค่ะ ซึ่งในครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อได้ครั้งละ สิบ คน เพื่อที่จะลดการแออัดค่ะ และสำหรับสินค้าที่ประชาชนนิยมเลือกซื้อก็จะเป็นไข่ไก่ ข้าวสาร น้ำมันพืช รวมไปถึงน้ำตาลค่ะ โดยชาวยะลาต่างบอกกันนะคะว่าการจัดลดราคาสินค้ามีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของแพง โดยเฉพาะไข่ไก่ค่ะ หลายครัวเรือนนิยมรับประทานอาหาร รับประทานไข่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารจำเป็น ยิ่งบ้านไหนมีเด็กๆก็จะประหยัดไปได้เยอะเลย และอยากให้มีการจัดการลดราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะทางด้านนายผุษดีจ๋ายเจริญ พาณิชย์จังหวัดยะลาค่ะ บอกว่างานพาณิชย์ลดราคาช่วยชาวยะลา เป็นโครงการธงฟ้าราคาประหยัดค่ะ ที่ลดค่าครองชีพประชาชน ในส่วนภูมิภาค ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากต้นทุนสินค้าที่มีการปรับราคาสูงขึ้นค่ะ ซึ่งจะมีกำหนดจัดขึ้นนะคะ สองวันค่ะ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ และวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ส่วนสินค้าไฮไลท์บอกเลยค่ะว่าจะมี ห้า รายการด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยน้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาลทราย ไก่เนื้อนะคะ ไก่เนื้อ แล้วก็ไข่ไก่ด้วยค่ะ โดยไข่ไก่จากเดิมราคาแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ในงานขายเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ไก่สดนะคะ เดิมกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ราคาในงานกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษช่วงนาทีทองค่ะ ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกา และก็เวลา สิบหก นาฬิกาถึง สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ จะมีการขายในราคากิโลละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนราคาน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ราคาขวดละ สี่สิบเก้า บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาทค่ะ สำหรับประชาชนท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อสินค้าพาณิชย์ลดราคาเพื่อชาวยะลาได้ บริเวณด้านข้างสำนักพาณิชย์จังหวัดยะลาค่ะ